ตัดหน้ามาแล้วเป็นไงบ้างอะ <laughs> ไม่ชินเลย
Please enjoy it.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับตู่ Soundtiss กันอีกแล้วนะคะวันนี้แปลกหน้าแปลกตามากทั้งหน้ามาแล้วก็ลุคหน้าอะไรหวานขนาดนี้นะคะคือวันนี้นะคะตู่ก็จะมาสอนแต่งหน้านะคะในลุคที่แบบว่ามาเบรกความเปรี้ยวของตัวเองนะคะด้วยลุคที่แบบว่าดูหวานขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีความแบบเปรี้ยวๆอยู่เล็กน้อยนะคะมันจะได้ดูแบบว่ายังเป็นตัวตู่อยู่นิดนึงนะคะซึ่ง item หลักที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือตัวนี้เลยเป็น Care Blink and Bright Gluta นั่นเองนะคะหลายๆคนน่าจะแปลกใจว่าทำไมแบบว่าตัวนี้มันมีอะไรดีทำไมวันนี้ถึงได้เอาแบบว่าเอามารีวิวกันขนาดนี้คือของถูกและดีเนี่ยยังมีจริงนะคะอยู่บนโลกนี้มันยังมีอยู่นะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าตัว Care Blink and Bright Gluta ตัวนี้จะสามารถเนรมิตใบหน้าของตู่ได้ดีขนาดไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมาลงแบบว่าพวกครีมกันแดดและสกิน care ก่อนแต่ว่าตู่ลงสกิน care แล้วเนาะก็ทาครีมกันแดดกันก่อนนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เราทาครีมกันแดดไปแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาลงรองพื้นต่อนะคะซึ่งวันนี้ตู่อยากให้เป็นงานที่แบบว่างานแบบไม่ได้หน้าแน่นมากเลยเพราะฉะนั้นตู่จะใช้เป็นตัวแบบเป็น cushion ที่มันบางเบานิดนึงนะคะ ช่วงนี้ตู่แบบว่า สิวเห่อะนะคะไปใช้อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าแพ้อะไรหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็สิวเห่อะนะ <laughs> ไปกดสิวมานะคะก็ยังคงเหลือแบบว่าร่องรอยอยู่นิดหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์ต่อสักนิดนึงนะคะเพราะว่า มีรอยสิวค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ ต่อไปนะคะลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะต่อไปตู่ก็จะมาทาแก้มนะคะโดยที่วันนี้ตู่ต้องการลุคที่มันค่อนข้างที่จะธรรมชาติเป็นแนวแบบหวานอมเปรี้ยวอะไรเงี้ย ตู่ก็จะใช้เป็นตัว tint นะคะของ Etude นะ เอามาทาแทนการใช้แบบว่า blush on นะคะสีแบบชมพูแบบ จี๊ดจ๊าดมาก แต้มไปที่แก้มนี้นะคะ
แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย ถ้ามันยังส้มไม่พอเราก็เพิ่ม
แล้วข้อดีของการใช้อะไรแบบนี้ใช้พวกแบบว่าเป็นติ้นอะไรเงี้ยมันก็จะติดทนมากกว่านะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการเซตรองพื้นนั่นเองนะคะซึ่งขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนิดนึงนะคะเพราะว่าคีย์หลักของลุคในวันนี้นะคะก็จะเป็นการแบบว่าหน้าผ่องหน้าต้องแบบดูใสและที่สำคัญนะคะก็ไม่เยิ้มนะคะวันนี้ตู่ก็เลยเลือกใช้เจ้านี้เลย Care Blink and Bright Gluta นะคะแล้วก็แต่งหน้าโทนชมพูเนี่ยมันก็จะช่วย drop นะคะช่วยเบรกความจัดจ้านของหน้าเรานะคะให้มันดูหวานมากยิ่งขึ้นนั่นเองแป้งเขาค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมาก จะออกมาเป็นแบบว่าผงแป้งสีชมพูชมพูแบบนี้นะคะเวลาที่ทาไปเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบเนียนไปกับหน้าแล้วก็มันควบคุมความมันได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ค่อยๆแตะมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็วนไปที่หน้า พอทาไปแล้วเนี่ยหน้าเรามันจะแบบแมทขึ้นแล้วมันก็จะดูสว่างมันจะดูกระจ่างใสขึ้นนะคะแบบธรรมชาตินะ คือแบบมันเหมาะกับการทาไปมหาลัยทาไปโรงเรียนลุคใสๆอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครที่อยู่มัธยมนะคะก็จริงๆทากันแดดแล้วก็ ลงแป้งตัวนี้ได้เลยก็ถือว่าโอเคแล้วนะ หน้าเรามันก็จะแบบว่าดูไม่มันน่าจะดูผ่องๆใสๆ เหมือนผิวดีแต่เกิดอะไรอย่างนี้ หอมด้วยประเด็นอะหอมแบบรู้สึกเหมือนกลับไปอยู่มัธยมอีกครั้งทุกครั้งที่ใช้แป้งฝุ่นจะรู้สึกแบบฉันเป็นเด็กมัธยม <laughs> เพราะว่าแต่ขึ้นมหาลัยมาก็ใช้แต่แป้งพับอะไรเงี้ยพอหลังๆไม่ได้ตู่ค่อนข้างที่จะกลับไปใช้แป้งฝุ่นเยอะมากพอสมควรเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าเรามันหมักหมมมากอะใช้แต่แป้งพับทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยโบกไปทุกวันบางทีเราก็อยากจะแบบว่าให้หน้าเรามันรู้สึกไบรท์รู้สึกสดชื่นรู้สึกเบาๆมากโอเคต่อไปนะคะก็เป็นการเขียนคิ้วกันเลยแล้วกันเนาะวันนี้นะคะตู่ก็จะใช้ที่เขียนคิ้วที่มันสีค่อนข้างที่จะอ่อนนิดนึงนะแล้วก็เขียนไปตามโครงคิ้วนะครับผม เราก็อาจจะปัดตรงหัวคิ้วนะให้มันดูแบบว่าฟุ้งๆเนาะ มันจะได้ดูแบบว่าซอฟต์ๆนะคะดูดูไม่ดุจนเกินไปนะ ต่อไปนะคะในการแต่งตาเราก็จะใช้การแต่งตาที่แบบค่อนข้างที่จะ <laughs> น้อยนะเพราะว่าแล้วก็ใช้พวกเป็นอะไรที่มันเป็น shimmer อะไรอย่างเงี้ยสีอะไรก็ได้จริงๆอยากให้ใช้เป็นสีสว่างๆอะไรเงี้ยทาไปที่ตาให้ตาดูแบบว่ามีประกายวิ้งวับวิ้งวับ แล้วก็อาจจะใช้สีเข้มๆเนี่ยนะมาทาตรงกระบอกตานิดนึงตาเราจะได้ดูแบบว่าเฉียวๆขึ้นมานิดนึงเพราะว่าลุคนี้เราไม่ได้ต้องการหวานทีเดียวนะมันต้องแบบหวานอมเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ ต่อไปก็กรีด liner ด้านในตาบนนะคะตาเราจะได้ดูคมขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ใช้ที่เขียนคิ้วที่เราเขียนคิ้วไปเมื่อกี้นะคะมาทาใต้ตานิดนึงเนาะ ไปนะคะก็มาดัดขนตากันเถอะ ต่อไปนะคะก็ปัดมาสคาร่าได้เลย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะก็เป็นการทาปากนั่นเองเนาะตู่ก็ใช้เป็นตัวตินนะคะที่ตู่ทาแก้มไปเนาะ มาทาที่ปากนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบการแต่งหน้าสไตล์หวานอมเปรี้ยวแบบนี้นะคะซึ่งเป็นการแต่งหน้าด้วย Care Blink and Bright Gluta นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด love ให้ตู่ด้วยนะคะพร้อมกับบอกนะคะว่าทำไมถึงชอบลุคนี้นะคะพร้อมกับ hashtag CareBB นะคะแล้วก็ hashtag ลุคไหนก็ปังได้นั่นเองค่ะซึ่งอันนี้นะคะเขาก็เป็นกิจกรรมของ Care นะช่วยไปโหวตให้ตู่หน่อยได้ไหมทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะตู่แปะลิงก์ไว้ที่ตรงแคปชั่นแล้วนะสามารถกดเข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆแบบนี้จาก Care นั่นเองค่ะกิจกรรมนี้เนี่ยเขามีของรางวัลให้ด้วยนะคะก็คือ Care Blink and Bright เนี่ยนะเขาแบบว่าขนกิจกรรมขนของมาแจกให้กับทุกคนที่เข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ด้วยนะคะโดยที่มีทั้งหมดแบบว่าหลายรางวัลมากๆเลยนะคะซึ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าอยากได้เองนะเขาแจกกล้องทุกคนเป็นกล้อง mirrorless นะคะสีชมพูแบบว่าสวยหวานมากนะคะคืออันนี้ก็แบบอยากได้เองเหมือนกันนะแล้วก็รางวัลที่สองนะคะสำหรับทีม Soundtiss เท่านั้นทีม Soundtiss นะคะทุกคนโดยที่รางวัลนี้นะคะจะได้นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตหยิบของรางวัลที่จะแจกก่อนนี่เลยเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าที่มี care ด้วยซึ่งเขาก็แจกกระเป๋าแจก care แล้วก็แจกเอ่อที่ดัดขนตาที่ตู่ใช้ในคลิปนะคะแล้วก็เป็นเอ่อ tint แบบนี้นะคะที่ตู่ใช้ในคลิปทั้งหมดเนี่ยก็จะไปเป็นของรางวัลถ้าเกิดใครที่กด love ให้ตู่นะคะแล้วก็ทีม Soundtiss เนี่ยก็จะได้ของรางวัลพวกนี้ไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็ของรางวัลสุดท้ายนี่อันนี้ peak มากแจกไปเลยค่ะหนึ่งร้อยรางวัลซึ่งหนึ่งรางวัลนี้นะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะคะที่ทาง care เนี่ยเขาก็ได้แบกมาแจกให้กับทุกคนนั่นเองนะคะง่ายๆแค่นี้เองนะคะอย่าลืมตามไปโหวตนะคะซึ่งตู่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าตู่ได้แปะลิงก์ไว้แล้วก็อย่าลืมไปโหวตกันเยอะๆนะคะร่วมสนุกได้ถึงวันที่หกสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะคลิปนี้ตู่ก็มาบอกกิจกรรมดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็มาสอน how to เล็กๆน้อยๆนะคะก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ